สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวง อีกเช่นเคยครับ ในวิถีควายของคนเลี้ยงควายคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะบรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง 6 โมงเช้า เอาควายออกล่าม ขี้ตะเว็นกำลังขึ้นลับ ขึ้นโผล่ขึ้นปลายไม้โผล่ขึ้นมาครับ มื้อนี้กะเป็นฟ้าหลัวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศกะน่าสิร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม แดดแฮงนะครับ มื้อนี้เฮาก็พาควายมาเลาะเล็มหญ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง พื้นนี้เป็นพื้นที่ว่างนะครับ เป็นเดิ่นหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังใส่ ไว้เลี้ยงควายอย่างเดียวนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ส่งมอบภาพบรรยากาศเสียงกะโหลงคอควายให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ ให้ได้รับชมกันแต่ละมื้อนะครับ พบพ้อกันมื้อละ 4 นาที 5 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ราคาควายคุมื้อนี้ อีกจักปีน้อจั่งสิขึ้นนะ หลายหม่องหลายบ่อนกะจั่งซี้ล่ะ หาให้ควายเล็มหญ้า หลายหม่องหลายบ่อนกะหาเกี่ยวหญ้าเอาเฟือง บางหม่องบางบ่อนกะเลี้ยงในคอกเนาะพี่น้องเนาะ บางหม่องบางบ่อนกะปล่อยไล่ท่ง แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ปล่อยไล่ท่งดอกเนาะ เข้าของคนหลายนำไฮ่นำนา ปลูกผักปลูกหญ้า บ่คืออย่างแต่กี้นะครับ ผู้ใดมีหม่องเลี้ยงก็ดีไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มีก็หาหญ้าซื้อเฟืองให้กินนะ อดเอาพี่น้อง จักหน่อยหญ้าก็ป่งดอก บ่เกินเดือนหน้า บ่เกินเดือนหน้าพี่น้อง สู้เอา อดเอา ทนเอาเนาะ ทนเอา ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ เอาควายออกล่าม ก่อนสิแดดแฮงก็เอาเข้าฮ่ม นอนน้ำแล้วก็ขึ้นฮ่มคือเก่า ที่เบิ่งนี่ก็คือเป็นหญ้า มีหญ้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นหญ้าพอได้เล็ม พอได้เล็ม เฮาก็ปลูกไว้อยู่ดอก หญ้าก็ได้ ปลูกไว้ให้เพิ่นกินอยู่ ฮอดยามมื้อแลงมาเฮาก็ตัดให้เกี่ยวให้ครับ ก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ กับวิถีของคนเลี้ยงควาย สิ่งสำคัญเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดหยังบ่มี เฮาบ่ได้ให้อาหารเสริม บ่ได้ให้หัวอาหาร ก็กินหญ้า ก็ใหญ่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ออกแม่แพร่ลูกคือเก่า แต่สมัยแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้เอาฮำเอาหัวอาหารเอาหยังให้กินดอก มันก็ยังใหญ่มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็กินแค่หญ้านี่ล่ะกับเฟืองนี่ล่ะ ลงน้ำแน่ ก็ส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสู่คู่สู่คนที่กำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ ราคาตกต่ำก็อดเอา คันจำเป็นก็จั่งขาย คันบ่จำเป็นก็อย่าฟ้าวขายเนาะพี่น้องเนาะ ในราคาถูก แม่นบ่พี่น้อง ผมว่าจั่งซั้นละ อย่าฟ้าวขาย คันบ่จำเป็นเด้ คันจำเป็นก็ เฮาก็ต้องได้ขายละเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ กันไปครับ ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกันไปสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาแวะเวียนมาให้กำลังใจพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ เอา คลิปนี้สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม